เป็นวัยรุ่นชีวิตในมหาลัย สภาพแวดล้อมที่ไปในทางมืดมีทุกอย่าง เที่ยวกลางคืน ดื่มเหล้า มีอะไรให้ลองเราก็ลองหมด เราก็ไปสนุกของเราตามกลุ่มเพื่อนของเรา ไม่น่ามีอะไร เพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน มาเจอแฟนเป็นคนที่พาเราเข้าวัด คือแบบหัวแดงผมทองสะบัดสะวิ่งสุดฤทธิ์ไม่ได้มาแล้วแบบอุ้ยปลาบปลื้มขนลุกมาแบบเกรงใจ แต่ว่าอึดอัดมาก เพราะมันร้อนหลังคาจากคือร้อนมาก เวลาเราไปสายมันก็ไม่ได้อยู่ใต้หลังคา มันก็ต้องกระเด็นออกมาข้างนอก ไม่ประทับใจเลย แฟนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก ขึ้นรถเสียบเทปเทศสอนหลวงพ่อ เราก็หลับอย่างนี้มาตลอด จนไปเรียนที่อังกฤษ ไปทางโน้นเขาเปิดมากกว่าเราอีก ซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างมันน่า explore มากสำหรับชีวิตวัยรุ่นถนนในอังกฤษมันมีแต่ผับแต่บาร์อังกฤษขึ้นชื่อเรื่องฟุตบอล เราอยากดูแมนเชสเตอร์ในทีวีของอังกฤษไม่มีให้ดู จะดูต้องไปดูที่ผับเขาจะมี license เดินเข้าไปหาบาร์เราถึงจะได้ดูต้องไป drink เด็กวัยรุ่นเริ่มจะไม่ค่อยเรียนหนังสือ พอเรียนจบมัธยมต้นมัธยมปลายเขามองว่ารัฐบาลดูแลเขาได้เขาก็จะออกมาแต่งงานมีลูก พอมีลูกเสร็จรัฐบาลก็เลี้ยงลูกเขาด้วยเลี้ยงเขาด้วย แล้วเขาก็เข้าผับเข้าบาร์คือมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับคนที่อยู่ที่นั่น ทุกถนนต้องมีผับหนึ่งเส้นนี่มีหลายๆผับ คือเราแวดล้อมด้วยสิ่งอย่างนี้ค่ะ ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่มีความอดทน คอยแบบย้ำๆเราตลอดตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตจริงๆ เราได้เรียนปริญญาโทพร้อมกับเข้าโรงเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาทางอินเทอร์เน็ต พอเราเปิดเข้าไปฟังหลวงพ่อ เรารู้สึกทำไมเราเพิ่งรู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยหลวงพ่อให้ทำแต่ความดีแค่รักษาศีลชีวิตก็มีความสุข พอเรารู้ทุกอย่างของการกระทำมันมีผลมันเปลี่ยนชีวิตเราเลย มันต้องมีสติเราทำอย่างเงี้ยผลมันเป็นยังไง หลวงพ่อมีภาพแต่ละขุมมาให้ดูเห็นแล้วแบบค่ะ เอาแค่ศีลห้าเราต้องเริ่มแล้วแหละ ไม่ใช่ทำเพื่อใครเพื่อตัวเราเอง แล้วก็ค่อยๆขยายไปที่ครอบครัวของเรา พอเรียนจบก็มีน้อง ตอนลูกคลอดเรามีดาวธรรมเปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ลูกเนี่ยจะ happy มาก หลวงพ่อท่านจะมีเพลงที่สอนเด็ก เขาจะได้เห็นชีวิตที่ต่างไปจากเด็กที่อังกฤษที่ควรจะเป็นเขาใช้ชีวิตยังไง เด็กๆเขาก็อิน เขาจะเห็นตลอดอะไรที่ผิดไปจากศีลห้าที่เราควรมี พ่อแม่ไม่ทำ เขาก็จะคิดได้มันไม่ควร และตัวเขาเองเวลาไปโรงเรียนก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆด้วย ว่าอันนี้ดีไม่ดีเขาก็จะเป็นที่รักของเพื่อนแล้วก็ของอาจารย์ด้วย หลวงพ่อนี่คือสุดยอดมาก วิธีการสอนของท่านทุกเพศทุกวัยเข้าใจได้จำและเอาไปใช้ได้จริงๆในชีวิต กลับมาเป็นอาจารย์ก็สอนวิชาการท่องเที่ยว เนื่องจากว่าเราฟังหลวงพ่อมาแล้ว เราก็จะเป็นอาจารย์จะพาเด็กเข้าวัดในจังหวะที่เด็กให้ไปทำกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัย เกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรม ก็จะสองสามรถบัส แล้วก็ให้พระอาจารย์ลงเทศน์เราไม่ได้หวังว่าจะให้เด็กมาเข้าใจได้เหมือนเรา เพราะว่ามันต้องใช้เวลา แต่ว่าอย่างน้อยให้เขามีพื้นฐานไปบ้าง ในฐานะที่เขาเป็นชาวพุทธเขาควรจะรู้อะไรบ้าง อย่างน้อยก็ได้ฉุกคิดในชีวิตวัยรุ่น ในทุกๆวันหลวงพ่อท่านเน้นว่าให้มีความสุขไม่ว่าฐานะของเราจะเป็นยังไงไม่ใช่ว่าคนรวยเท่านั้นต้องมีความสุขจริงๆฐานะยังไงก็มีความสุขได้มันอยู่ที่การปรับใจเราไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงให้มากเช็คตัวเองวันนี้เราตื่นมาเราได้ทำบุญกุศลไหมหลับตาแผ่เมตตาในเรื่องของการทำทานเราไม่ได้มีเงินมากๆแต่ถ้าเราอยากทำทุกวันก็หยอดกระปุกได้เราไม่ต้องไปเทียบตัวเรากับคนอื่นเราจะไม่มีความสุขเราทำยังไงให้ตัวเราสุขได้ในสภาพแวดล้อมที่เรามี สมาธิที่หลวงพ่อท่านสอนมันเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราคิดพูดทำเวลาที่เรามีอะไรก็ตามเราตัดสินด้วยตัวเองได้คือโควิดทุกคนก็จะเจอเหมือนกันหมดมันไม่รู้จะไปทางไหนของเราสอนพิเศษสอนเด็ก entrance เด็กม หก เพื่อนเด็กไม่ได้มาเรียนแล้วเราจะไปยังไงสิ่งที่เราลงทุนไปอะตำราที่เราพิมพ์ไปมันต้องโยนทิ้งอย่างเดียวพอเรานั่งสมาธิมันจะมีทางออกให้เราอ๋อก็มาออนไลน์สิไอ้ที่คิดว่าจะทิ้งแน่ๆเอามาเป็นของแถมให้เด็กพอหลังจากนั้นเราคิดได้แล้วเราเอาไปทำไอ้จากที่ว่าจะขาดทุนจะโยนทิ้งกลับเป็นได้กำไรมากขึ้นกว่าปีเก่าๆมันก็จะมีทางไปของเราแค่เรานั่งสมาธิแล้ววิธีการมันจะมา ที่ได้จากการเข้าวัดที่ได้จากหลวงพ่อก็คือการอยู่ในศีลห้าเราไม่เบียดเบียนใครทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนรอบข้างคือที่มีชีวิตปกติสุขในทุกวันนี้ได้เพราะหลวงพ่อคือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสมบัติทางโลกและสมบัติทางธรรมทุกอย่างมาจากหลวงพ่อหมดเลย